สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังช่วยเปิดเครื่องดังดังเชิญรับฟังทางนี้เรามีสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยชื่อนี้ขอนำเสนอด้วยใจ ประสิทธิภาพสมการรอคอย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอกับผมภัสกรเสงล้ำเจอกันอีกแล้วสำหรับในวันนี้เราออกอากาศกันทุกวันนะครับทางเคเบิลทีวีนะครับก็พี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่เป็นแฟนๆรายการของเราอยู่ชมกันหลายจังหวัดทั้งประเทศเลยทีเดียวขอบคุณแฟนคลับนะฮะรายการของเราด้วยแล้วก็ขอบคุณมิรักแฟนเพลงสำหรับรายการลูกทุ่งพลัดร้อยซึ่งออกอากาศกันทางหน้าปัดวิทยุไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าได้ยินคำว่าพลัดร้อยแล้วก็หยุดคลื่นนะครับแล้วก็เปิดคลื่นรับฟังได้เลยนะครับสำหรับผมเองนั้นก็จัดรายการวิทยุด้วยนะสำหรับรายการลูกทุ่งพลัดร้อยนะครับเจอกันหลายจังหวัดด้วยกันนะแต่สำหรับรายการทีวีเราออกอากาศกันทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยทีเดียวนะฮะตามวันและเวลาที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ตอนนี้แหละนะครับสำหรับรายการทีวีของเรานะครับได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนั่นก็คือ product ของเรานั่นก็คือสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยแล้วก็ปุ๋ยผงชนิดพิเศษสูตรละลายเร็วนะครับนะสูตรนี้เนี่ยเป็นที่ฮือฮากันอย่างยิ่งเลย แล้วก็มีคำถามอย่างมากมายครับท่านผู้ชมนะมีคำถามกันเยอะเลยสำหรับแม่ปุ๋ยของเราตรงนี้ทำไมแล้วแตกต่างกันอย่างไรว่าอย่างนั้นนะครับแล้วแตกต่างกับปุ๋ยเม็ดอย่างไรผมต้องย้ำนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ เรากำลังจะบอกความเป็นจริงกับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่าน ที่เคยปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนหรือนาข้าว สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องใส่ลงไปคือปุ๋ยถูกไหมครับแต่คือการใส่ปุ๋ยเม็ด เป็นปุ๋ยเม็ดที่วางลงไปสู่ผืนดินนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าปุ๋ยที่ดีมีอย่างมากมายครับนะยี่ห้อดังๆก็มีเยอะแยะมากมายและปุ๋ยที่ไม่มีแฝงอยู่ในสังคมไทยก็เยอะแยะมากมายครับนะใช้แล้วไม่ได้ผลหรือภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเอาดินมาปั้นขายนั่นเองนะครับซื้อดินมาถมที่นะครับก็เยอะแยะมากมายเลยขนาดหว่านลงไปแล้วนะครับขุดมันสำปะหลังขึ้นมาหรือขุดพืชต่างๆที่เราปลูกลงไปแล้วนะมีผลผลิตที่ออกมาแล้วยังเห็นเม็ดปุ๋ยนะครับวางอยู่เลยก็มีนะครับไม่ละลายเลยก็มีนะนี่ก็คือในเรื่องของสังคมที่เราเกิดขึ้น มีทั้งดีและไม่ดีครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ปุ๋ยผงของเราผมกำลังจะบอกว่าเป็นแม่ปุ๋ยล้วน นะครับแล้วย้อนกลับมานะครับสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยาเป็นอาหารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้น อาหารเสริมเนี่ยนะครับไปช่วยอะไรกับพืชแล้วสำคัญไหมต้องใช้ท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าสำคัญนะฮะเพราะว่าในโลกปัจจุบันหรือในภาคการเกษตรปัจจุบันของสังคมไทย กำลังย้อนกลับไปครับท่านผู้ชมครับเมื่อสมัย 20 หรือ 30 ปีที่แล้ว ปู่ย่าตายายหรือรุ่นคุณพ่อรุ่นของคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อของเรานะครับเขายังไม่ได้ใช้ปุ๋ยหนักขนาดนี้นะครับยังไม่ได้อัดปุ๋ยเม็ดสักขนาดนี้ยังเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวทำไมแต่วันนี้พอเราใช้ปุ๋ยมากขึ้นนะครับใช้ยามากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องการได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นถูกไหมฮะท่านผู้ชมครับเราต้องการมีผลผลิตที่ดีนะครับคุณภาพที่ยอดเยี่ยมแต่สำคัญที่สุดครับเมื่อเราใช้สารเคมีหรือใช้ปุ๋ยเคมีหนักๆเข้าแล้วนี่นะฮะหนึ่งจะไปทำลายหน้าดินนะฮะไปทำลายหน้าดินไปทำลายระบบนิเวศทำให้เขางามชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ย้อนกลับไปสู่เหมือนเดิมครับทำให้เราต้องเปลืองปุ๋ยเปลืองยาตลอดเวลาถามว่าต่างประเทศผมมีโอกาสเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นและก็ประเทศเกาหลีใต้นะครับหลายประเทศเลยทีเดียวที่ผมเดินทางไปต่างประเทศเหล่านั้นถามว่าเขาใช้เคมีไหมครับใช้ครับนะแน่นอนครับเกือบจะทั้งประเทศนะครับทั่วทุกประเทศใช้เคมีเกือบจะทั้งหมดแต่เขาใช้อย่างถูกวิธีตามหลักวิชาการอย่างครบถ้วนและถูกต้องแต่เราเข้าใจนะฮะสังคมไทยนะฮะเพราะว่ามีใครใช้ดีก็ตามกันไปนะแต่วันนี้เนี่ยจะย้อนกลับมาที่ปุ๋ยผงของเราเป็นแม่ปุ๋ยล้วนท่านผู้ชมครับเป็นแม่ปุ๋ยล้วนแม่ปุ๋ยจริงๆเลยนะครับใส่ลงไปในถังเดียวกันกับพัดร้อยเพราะฉะนั้นพัดร้อยเนี่ยฉีดไปที่ทางใบเป็นสารสกัดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวนะครับไปในเรื่องของเสริมสร้างโครงอพยพต่างๆของพืชเช่นถ้าฉีดไปที่ใบแล้วขยายไปที่รากรากก็จะเยอะรากฝอยก็จะแข็งแรงทำให้เขาเจริญงอกงามได้ดีกินอาหารได้ดีกินปุ๋ยได้ดีแต่ถ้าเราเติมปุ๋ยในถังเดียวกันก็ยิ่งกินกันไปใหญ่เลยนะฮะนี่คือคุณสมบัติของพัดร้อยแล้วก็ปุ๋ยผงของเราแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือทูกินโซนครับเดี๋ยวช่วงท้ายมาคุยกันนะฮะสำหรับในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับไปดูลุงสุเทพครับนำผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยกับหน่อไม้ฝรั่งนะนำไปใช้กับหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ถั่วด้วยที่นั่นปลูกถั่วกันเยอะนะครับถั่วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วมีเรียกว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างไรแล้วก็มีผลลัพธ์ที่จากการใช้เป็นยังไงกันบ้างตามผมไปที่คุณลุงสุเทพอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่ตำบลวังท่าดีแล้วนะครับอยู่ที่บ้านคุณลุงสุเทพเราตามกันมาเลยนะครับวันนี้ว่าใช้พัดร้อยกับหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ถั่วพี่น้องเกษตรกรที่นี่เห็นบอกว่าปลูกกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะที่เขตจังหวัดเพชรบูรณ์ตรงนี้มาดูกันนะครับว่าพัดร้อยใช้กับหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ถั่ว จะงามขนาดไหนแล้วได้ผลขนาดไหนวันนี้เนี่ยนะครับลุงสุเทพกับลูกชายนะครับซึ่งเป็นผู้ใช้และลุงสุเทพเป็นคนซื้อนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตามมาดูที่แปลงเลยนะครับไปดูกันฮะว่าพลัดร้อยสุดยอดขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณลุงสุเทพครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกชายนะฮะเนาะโอ้โหนะครับทำหน่อไม้ฝรั่งนะครับมาเข้ามาใกล้ๆเลยครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับชื่อเต็มๆว่า
ผมสุเทพทองลีนะครับ
สุเทพทองลี
ครับผม
นะครับผมบ้านอะไรครับบ้านที่เรายืนอยู่ตรงนี้
บ้านกลางครับบ้านกลาง
บ้านกลางใช่ไหมฮะ
หมู่3วังทดี
หมู่วังทดีนะครับเห็นบอกที่นี่นะปลูกทั้ง
ครับผม
จริงๆแล้วหลักๆคือถั่วเห็นบอกเยอะมาก
ครับผมถั่วกับข้าวครับ
ถั่วกับข้าวใช่ไหมครับลุงสุเทพ
ช่วงนี้ทำถั่วกัน
อ๋อช่วงนี้ทำถั่วกันเนาะอ่ะท่านนี้ครับลูกชายเลยเนาะอ้าวแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อธนดลทองลีครับ
ธนดลชื่อเล่นมีไหมฮะ
ชื่อบีครับ
ชื่อบีนะฮะน้องบีนะลุงสุเทพเนาะนะฮะน้องบีนี่ลูกชายคนเล็กคนโต
คนเล็กครับ
คนเล็กเลยนะครับโอ้โหนะฮะขยับเข้ามาใกล้ๆคุณพ่อนิดนึงครับคุณผู้ชมจะได้เห็นหน้า <laughs> นะครับอย่างที่ผมบอกเลยเนาะนะพัดร้อยเนี่ยคุณลุงสุเทพเป็นคนซื้อ
ครับผม
เหรอฮะแล้วคนที่เป็นคนฉีด
ครับ
นะฮะเอามาใช้กับอะไรอะครับลุงสุเทพทีแรก
ที่แรกก็มาใช้กับข้าวครับ
อ๋อมาใช้กับข้าว
ครับที่รู้จักครั้งแรกก็ทำกับข้าว
รู้จักนานหรือยังฮะเนี่ยลุงสุเทพ
ก็ประมาณสัก2 ปี 3 ปีเนี่ยครับ
อุ้ยนานมากเลย
ครับ
นะแสดงว่าใช้มาตั้งแต่รุ่นตั้งแต่โปรโมชั่น1แถม1เลย
ครับรุ่นแรก ครับ
นะฮะ
จะเอาสามแล้วรุ่นเนี้ย
แต่ตอนนี้จะเอา3นะซื้อ2แถม1นะท่านผู้ชมครับทีนี้เดี๋ยวนะ รู้จักได้ไงจากผมในโทรทัศน์หรือว่าวิทยุฮะ
วิทยุครับวิทยุ
อ๋อวิทยุ
ครับผม
ฟังจากรายการลูกทุ่งพัดร้อย
ครับผม
นะครับเป็นยังไงฟังแล้วมีความรู้สึกว่าไปจับประเด็นตรงไหนถึงอยากใช้พัดร้อย
ก็อยากลองอยากลองด้วย
อยากลองใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็มีการสัมภาษณ์ด้วยนะน้องบีนะครับเพราะว่าเทปรายการลูกทุ่งพัดร้อยจะมีการเสียงสัมภาษณ์เกษตรกรด้วย
ครับผม
ซึ่งมีเยอะเลยเพชรบูรณ์นี่ก็เยอะนะ
ครับ
ที่หล่มสักก็ใช้พัดร้อยกันเยอะ เห็นบอกว่าอยากลอง
ครับผม
ปลูกข้าวเป็นข้าวอะไรครับลุงสุเทพ
ส่วนมากจะเป็นข้าวพวกชัยนาทนะครับชัยนาท
อ๋อพวกเขาใช้นาดใช่ไหมฮะ
ชัยนาท 80อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นนาปังหรือนาปีฮะ
รวมหมดเลยครับ3 ครั้งเลยครับ
โอ้รวมเหรอ โอ้3 ครั้งเลยเหรอทั้งนาปังนาปีเหรอฮะ
ครับ2 ครั้ง 3ครั้ง ครับ2 ครั้งครับครั้งที่3ก็เป็นถั่วเนี่ยครับ
โอ้ อ๋อคือแปลงที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้คือนี่ตรงนี้ถั่วตรงนี้นี่คือหน่อไม้ฝรั่ง
ถั่ว ครับผม
ที่ลุงสุเทพถืออยู่นี่คือหน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
อันนี้เป็นแปลงนาหรือเปล่าฮะลุงเทพ
ครับครับแปลงนาครับ
อ๋อเป็นแปลงนา ปลูกนานหรือยัง
ครับแล้วก็ยกลงครับ
น้องบี
ปีที่2ใช่ไหม
นี่ปีที่2คือปลูกค้างไว้ปีที่2
ครับผม
อ๋อจริงๆก็คือว่าต้องปลูกไว้นานๆใช่ไหมฮะหน่อไม้ฝรั่งนี่นะ
ก็
นี่ได้2 ปีแล้วต้นเนี้ย
ครับ ครับผม
อ๋อ ต้น2 ปีแล้วแต่ถั่วที่เห็นกันอยู่ตรงนู้นเลยเนี่ยนะฮะที่เห็นตรงสแลนที่บังอยู่ขึงตรงนี้เนี่ยนะอันนี้คือเป็นนาข้าว
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็พอลงจากนาปุ๊บก็ปลูกถั่ว
ครับ
อ๋อ
ลงจากนาก็จะเป็นนาอีกทีนึงก่อน
แล้วก็พอออกจากก็เป็นนาอีก
ครับผม
โอ้โหโอ้โหไม่ได้พักกันสิน้องวี
ครับ
ทั้งปีเลยใช่ไหมทั้งปีเลย
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวนะใช้พัดร้อยมา2 ปีแล้วนะครับฟังจากรายการลูกทุ่งพัดร้อย
ครับ
ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเคยปลูกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับไม่เคยเพิ่
ไม่เคยใช่ไหมฮะ
งครั้งแรกครับ
เพิ่งครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะในการใช้แต่ว่าข้าวในปลูกมาโดยตลอดแล้วก็ถั่วนี่ก็ปลูกมาโดยตลอดเหมือนกันนะฮะใช้พัดร้อยกับไม่ใช้พัดร้อยต่างกันไหมลุงสุเทพ
ครับผม ครับผม เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะต่างกันนะครับต่างกันหน่อยครับ
เหรอ อืม
ต่างเยอะกันครับเพราะว่า
อืม
แต่ก่อนข้าวนี่เราเคยใช้ปุ๋ยอย่างมากๆอย่างประมาณ10ลูกเงี้ย
อืม ครับ
พอเราใช้มามันก็จะลดลงมาเยอะ
อ๋อ
ครึ่งก็ว่าก็ได้นะครึ่ง
หมายความว่าคือน้องบีเวลาคุณพ่อทำนาเวลาคุณพ่อทำนาหมายถึงว่า ทุกครั้งในการใส่ปุ๋ยเนี่ยสมมติว่าใส่10 กระสอบ
ครับผม
ซึ่งพอฉีดพัดร้อยไปปุ๊บมันงามมันก็รู้สึกว่า
ก็
เราก็ลดปุ๋ยลง
ครับผม
อ๋ออย่างนั้นเลยนะน้องบี
ครับ
น้องบีก็ทำด้วยหรือเปล่า
ครับเขาเป็นคนทำ
เขาเป็นคนทำเหรอ นะฮะเป็นยังไงน้องบีเป็นคนทำเองเลยนะน้องบีมันรู้สึกยังไงบ้างมันแตกต่างตรงไหนบ้างน้องบี
คือทำข้าวต้นมันจะใหญ่รวงมันจะใหญ่ครับ
อ๋อหมายถึงว่านาข้าวนะเวลาเราฉีดลงไปปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
ต้นมันจะใหญ่
ต้นใหญ่ใบใหญ่
มันแตกกอดีไหม
ครับแต่กอดี
แตกกอพัดร้อยไม่รู้นะผมเจอหลายเคสท่านผู้ชมฮะเจอหลายเคสแล้วผมสัมภาษณ์มาเนี่ยทั้งประเทศเลยคือหนึ่งเนี่ย ต้องถามว่าเราไม่เห็นนาข้าวนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมอยากจะให้คนใช้เนี่ย ได้ตอบจะตรงกันไหมนะฮะก็คือหมายความว่าคือรากจะเยอะ
ครับผม
นะรากจะเยอะลุงสุเทพนะฮะแล้ว
มันจะเขียวด้วยครับ
มันจะเขียวลักษณะใบเนี่ยจะตั้งชัน
ครับครับครับ
นะฮะแล้วคือต้นข้าวมันจะแข็ง
ครับ
เวลาดีดไปนี่ปกปกปกเลย
มันจะไม่ค่อยล้มนะครับ
มีคนนึงนะฮะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรเขาบอกว่าใช้พัดร้อยเนี่ยหอยเชอรี่เนี่ยมันหงายท้องออกมาเลย
อ่าใช่ผมก็
ก็จะสังเกตดูใช่ไหมฮะก็
เคย ครับ พวกเพลี้ยพวกอะไรก็
พวกเพี้ยนี่มันจะไม่มารบกวนเลยเ
มันจะไม่ค่อยมีครับ
ครับ
พราะใบมันแข็ง
ครับผม
ฉีดไปกี่หนนะนาข้าวน้องบี
ฉีด กว่าจะเก็บเกี่ยวก็ประมาณห้าเที่ยว
โอ้ก็ฉีดเยอะเหมือนกันนะ 5 เที่ยวกี่วันครั้งนั่นน่ะนะประมาณสัก20
ครับ
วันครั้ง
20 วันครั้ง
เหรอฮะก็ค่อนข้างถี่เหมือนกันนะครับพอจากนาข้าวเสร็จปุ๊บมาโดนทีนี้ประเด็นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับคือเห็นอย่างชัดเจนคือเห็นบอกว่าถั่วเลย
ครับผม
ถั่วนี่คือเป็นถั่วยังไงถั่วอะไรน้องบี
ถั่วเขียวผิวมันนะครับ
ถั่วเขียวผิวมัน
ครับ
ถั่วเขียวนี่ที่มันออกมาเป็นฝักเลย
ครับผม
นะฮะแล้วเอาไปทำอะไรนะถั่วงอกปะ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้หรือเปล่า
ไม่เขาเอาไปไม่รู้เขาทั่ว
ไม่รู้เขาไปทำอะไรอ่ะนะแต่ว่าเป็นถั่วเขียวนั่นเอง
นะครับ
นะฮะ
เขาคงส่งออกนอกมั้ง
น่าจะส่งออกนอกด้วยเนาะแถวนี้ทำกันเยอะไหมน้องบี
ก็หมดหมดหมดทั้งหมดเลยช่วงนี้หมดเลยครับช่วง
ทั้งหมดเลยไหมพ่อ อ๋อ ทั้งหมดเลยผมเห็นมานี่ขับรถมันดูทั้งเวิ้งเลยนะปลูกกันตลอดเลย
ครับช่วงนี้ทำหมดครับพอถึงสงกรานต์ก็ทำนา
อ๋อ ครับ อ๋อ
ทำนารุ่นแรก
ครับนี่เท่าแก่เขาจะมาซื้อเองหรือเปล่าหรือว่า
ไม่แล้วก็ออกเอาออกไปครับ
เราเอาออกไปขายเขาที่โกดังเลยที่ลงรับซื้อเลย
ครับผม ครับ
ถั่วเขียวนี่เป็นถั่วหวานถั่วหวานหวานแห้งหรือหวานยังไงหวาน
ก็เอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่
แล้วพอดินมันแห้งแล้วก็ทำ
อ๋อ
บางคนก็หยอดนะครับบางคน
เพราะเป็นนาเนาะ
ครับ
อันนี้นะจริงๆบางคนเขาบอกว่าเขาหยอดขึ้นร่องหยอดเอานะแต่นี่คือหวาน
ครับเนี่ยแปลงของเจ้าเหนือก็
แปลงอีกเจ้านึงเห็นบอกว่าใช้พัดร้อยเหมือนกัน
อ่า
นะฮะอีกเจ้านึงเนี่ยนะฮะ
เขาก็ใช้ยศหยอด
ก็ใช้รถหยอดเอาแต่นี่เราหว่านเอา
ครับผม
ครับ
นะครับทีนี้คุณผู้ชมอาจจะอยากเห็นภาพแล้วตอนนี้นะครับว่า เมื่อใช้กับถั่วเขียวเนี่ย น้องบีเป็นคนใช้เองเลย
ครับ
นะครับ อันนี้ถั่วเขียวที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะกี่เดือนกี่วันแล้วครับน้องบี
ประมาณเดือนครึ่งครับ
ประมาณเดือนครึ่งก็ประมาณสัก
40 กว่าวัน
40 กว่าวันเองนะ40 กว่าวันใช้ยังไงฮะพัดร้อยใช้ยังไงน้องบี
ใช้ผสมกับยาพวกฆ่าแมลง
อ๋อพวกฆ่าแมลงผสมร่วมในถังเดียวกันเลยใช่ไหม
ครับผสมฮอร์โมน
เหรอฮะ อ๋อ
ด้วย
เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือขวดพัดร้อยของเรานะฮะเนี่ยเห็นบอกว่าอุ้ยเปิดแล้วนี่
เปิดแล้วครับ
อันนี้เปิดแล้วเนาะ
ครับผม
ลุงสุเทพนะครับไออันนี้ไม่หมดนี่อันที่หมดแล้ว
ไม่หมดวางใช่ไหม
<laughs> หมดไปแล้วนะฮะอันนี้คือหมายถึงว่าไปซื้อมาใช้นี่คือเพิ่งเปิดไปเอง
ครับผม
ใช่ไหมครับประหยัดไหมน้องบี
ประหยัดครับ
พัดร้อย
ใช้น้อยครับ
ใช้น้อยนะครับเนาะทีนี้ถามเลยว่า ถั่วที่เราเห็นกันอยู่ณปัจจุบันที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาฉีดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมผมอยากจะเห็นถั่วนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาพัดร้อยวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลุงสุเทพวางหน่อไม้ฝรั่งก่อนหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนะครับพัดร้อยเนี่ยโอ้โหหลายเทปเหลือเกินนะท่านผู้ชมครับชัดเจนมากกับหน่อไม้ฝรั่งทีนี้เนี่ยมาดูถั่วเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรที่เนี่ยปลูกถั่วกันเยอะเดี๋ยวตามพาผมไปหน่อยนะครับนะไปเลยครับไปเลยครับ อ๋อ อย่างนี้เลยเนาะนะครับ คือยังไงนะน้องบีหมายถึงว่า นี่คือแปลงนี้ใช้พัดร้อยเลย
ครับผม
ใช้พัดร้อยเลยมันเป็นยังไงบ้างอะถ้าเราไม่ได้ใช้พัดร้อยเนี่ยในระยะ45วันประมาณเนี้ยมันเป็นยังไงน้องบี
คือ
มันแตกต่างกันไหมกับการที่ใช้กับไม่ใช้ครับ
ต้นมันจะเตี้ยใบมันจะเล็กกว่า
อ๋อหมายถึงว่าลักษณะใบใช่ไหมครับลักษณะใบเนาะ
ครับ
ลุงสุเทพ
ครับผม
นะฮะ
ที่
ลักษณะ
มันจะกูดอะไร จะงออะไร
อ๋อหมายถึงว่าใบมันจะงอ
ไม่ยืด
มันไม่ยืดใช่ไหมครับน้องบี
ครับ
นะครับคือใบลักษณะใบอย่างเงี้ยใบมันจะงอใบมันจะกูด
ครับผม
แต่ว่าพอใช้พัดร้อยไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ยืดอะไรจะยืดอะไร
อ๋อ ลักษณะต้นนะครับลักษณะต้นนะฮะท่านผู้ชมครับ
มันจะอวบกว่า
ค่อนข้างที่จะอวบ นะครับจะเห็นกัวอวบก้านใบค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ นะก้านจะยาวอยากเด็ดให้คุณผู้ชมดูสักใบได้ไหม ลองลุงสุเทพเด็ดให้ดูหน่อยได้ไหมครับลักษณะใบ นะครับนี่เลยนะอย่างนี้เลยลักษณะเมื่อก่อนเนี่ยใบไม่ใช่อย่างนี้
ครับไม่
อ๋อ
จะเล็กลงจะ เกลี่ยงจะแกนอะไรอย่างงี้
จะเหลืองจะแกรนเลยใช่ไหมครับนี่ลักษณะใบค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ
ครับ
นะครับแล้วได้อะไรจากการฉีดพัดร้อยลงไปในแปลงถั่วบ้างครับลุงสุเทพเห็นแล้วจากตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง โตไวไหม
คิดว่ามันโตไวกว่ากันครับ
มันโตไวกว่ากัน
ครับผม
เนาะแล้วก็ลักษณะใบนะฮะคือเห็นได้จากใบเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ
อืม
สีจะออกนวลๆครับ
อ่าออกนวลเหลืองเนาะผสมเหลืองไม่จะเขียวดำ
มันไม่ได้เขียวดำปิดเลยนะ
ถ้าเขียวดำจะแกน
จะธรรมชาติลักษณะก้านใบค่อนข้างอวบสมบูรณ์เลยนี่ฉีดไปกี่หนแล้วครับเนี่ยให้ลูกชายฉีดไปกี่หนละ
ประมาณสามครั้งครับ
น้องบี 3 ครั้งแล้วนะเดือนกว่ากี่วันใช้ครั้งนึงเนี่ย ค่อนข้างถี่เลยนะเนี่ย
ถั่วทีก็ถั่ว
ถั่วได้ถี่เลยนะครับ
คือทำตามแบบว่าเขาฉีดก็ฉีดเห็นเขาฉีดก็ฉีดเออ
เขาฉีดก็ฉีดฉีดก็ฉีดนี่ใช้อะไรฉีดฮะเนี่ยใช้ระบบ
ใช้รถอีแตนฉีด
เห็นบอกว่า รถอีแตนเห็นกลางปีกเลยใช่ไหม
ครับ ครับกลางปี
น้องบีนะฮะกลางปีกออกเลยนะฮะนี่แป๊บเดียวทั้งหมดกี่ไร่ฮะเนี่ย
แปลงนี้มัน10กว่าไร่นะครับแปลง
ลุงเทพ อ๋อ10 กว่าไร่ไปถึงไหนฮะเนี่ยถึงนู่นเลยไหมถึงจอมปลวกนู่นเลยเนาะ
นู่นเลย ไม่พุงถนนนู่นนะครับ
ฮะ
ถึงคลองถึงหนูนป่าไม้
อู้ถึงป่านู่นเลยนะ
ครับผม
โอ้ย นะครับ
แล้วถั่วเนี่ย ลุงสุเทพกับน้องบีเนี่ยเคยเอาพัดร้อยมาฉีดก่อนหน้านั้นเคยใช้ไหม
ไม่เคยครับเคยปีที่สองนะครับ
นี่คือปีที่สองอ๋อปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างปีที่แล้วเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
ครับ ปีแล้วก็ได้ ประมาณ แต่ก่อนจริงๆไม่ได้ใช้นะมันได้ไร่นึงก็ประมาณลูกนึงอย่างเงี้ย
ไร่ละกระสอบ
ครับผม
โอ้ทำไมได้น้อยจังอะ
แต่ก่อนนะครับ
อ๋อแต่ก่อนใช่ไหม
พอเรามาใช้มันจะเพิ่มอีกสองเท่านะครับสองกระสอบ
อ๋อ
สองกระสอบ
หมายความว่าปกติสถิติในเกินทำอยู่ในเคยที่ทำอยู่หมายว่าไร่ละ กระสอบ
หลายๆกระสอบ
แต่ก่อนไร่กระสอบ
ไร่ละกระสอบ
แต่ก่อนนะ
ลุงสุเทพแต่ก่อนนะ
ครับผมเดี๋ยวนี้ไร่ละสอง
เดี๋ยวนี้คือมันเพิ่มมาอีกหนึ่ง
ครับ ต้องมาดูตอนที่เกี่ยวจะรู้
อ๋อแต่ว่าเกี่ยวไปแล้วครั้งหนึ่งเราเห็นภาพไปแล้วว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันได้เท่ามาเท่าตัวหนึ่งคือมันได้มาเพิ่มหนึ่งกระสอบ
ครับผม ครับ
โอ้คุณผู้ชมทีนี้ผมอยากจะถามกลับว่า แล้วไอ้ก่อนที่มันใช้แค่กระสอบเดียวอ่ะไอ้ได้แค่ที่กระสอบเดียวอะฮะ เราใช้อะไรไปบ้างอะ ลงทุนกับพัดร้อยมันต่างกันไหมต้องคนนี้ลงทุนเนาะคนนี้ลงทุน
มันต่างมันต่างมันต่าง
ลุงสุเทพ
คือแต่ก่อนมันมั่วใช้ไม่หมดอะไรดีใช้หมดแต่ก็ไม่ดี
อ๋อคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมลองฟังนะฮะคุณลุงสุเทพนะครับกับน้องบีน้องบีเนี่ยคือจริงๆแล้วน้องบีเนี่ยเป็นคนฉีดเป็นคนทำแต่ลงทุนคือ
ไม่ควรทำ ไม่ทำ ก็
พ่อนะลุงสุเทพคือคุณผู้ชมลองวิเคราะห์ตามนะฮะลองตามมาดูว่าลุงสุเทพเนี่ยเป็นเหมือนกันไหมเหมือนกับลุงสุเทพไหมนะฮะผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเป็นอย่างนี้หมายความว่าคือ ฤดูก่อนเนี่ย ใช้มั่ว
ใช้มั่วครับ
คือ เห็นก็โฆษณาอย่างรายการโทรทัศน์อย่างเงี้ยของผมอย่างเงี้ยก็เยอะโฆษณา
เยอะเยอะก็เลย
พอเห็นปุ๊บมันดีก็อยากจะลอง
ครับผม
นะครับก็เลยไปซื้อมาหรือแม้กระทั่งเราเข้าร้านปุ๋ยร้านยาเนี่ย
เขาแนะนำมั่วหมด
เขาแนะนำ เราก็ซื้อ
เขาต้องการขาย
เขาต้องการขายนี่คือวิถีเกษตรกรจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้เอาไปเอามาจับพลัดจับผลูคือมาฟังรายการลูกทุ่งพัดร้อย
ครับ
นี่คือที่มานะท่านผู้ชมครับคือมีที่มาวันนี้เนี่ยท่านประธานดร.วิเชียรรัตนพีรพงศ์ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทมิเลเนียมพลัสจำกัดของเราเป็นผู้ที่ผลิตสินค้าดีๆมาให้ตรงนี้กับพี่น้องเกษตรกรไทย ซึ่ง วันนี้ลุงสุเทพเองกับน้องบีเองก็เป็นคนใช้เองเนอะลุงสุเทพเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่ได้มาจากการใช้พัดร้อย วันนี้ถ้าผมจะสรุปนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือบอกได้เลยว่า ประหยัดต้นทุน
ครับผม
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรไทยเนาะลุงสุเทพเนาะ ถ้าลดต้นทุนได้ยังไงก็ได้กำไร
ครับยังไงก็ต้องได้
ใช่ไหมครับแต่วันนี้วิถีเกษตรกรนะฮะอย่างที่คุณพ่อเนาะน้องบีเนาะอย่างเราเนี่ยเกษตรรุ่นใหม่นะคุณพ่อเองก็อาจจะเป็นคนที่เรียกว่าไปหาสินค้ามาให้เราใช้เ
ครับผม
ครับผม
พราะอะไรเพราะเขาก็อยากให้พืชเราดีเนาะ
ครับ
อยากให้พืชเจริญงอกงามแล้วได้กำไรดีๆใช่ไหมลุงเทพเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
แต่ทีนี้ทั้งนี้ก็คืออย่างที่บอกฮะซื้อซื้อซื้อ <laughs> พอซื้อไปซื้อมา หักปุ๋ยหักยาแล้วก็คือ เหมือนกับ ต้นทุนผลิตมันสูงอะมันเพิ่มขึ้นอะแล้วเราก็เหมือนกับไปใช้หนี้ค่าปุ๋ยค่ายาซะหมด
ครับ ครับ
บางคนนะลุงสุเทพเป็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะผมพยายามบอกกับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังที่ฟังรายการลูกทุ่งพัดร้อยอยู่ คือเป็นหนี้แม้กระทั่งธนาคารใหญ่ๆพอเป็นหนี้เสร็จปั๊บนะฮะแล้วก็
ครับใช่ครับ
เอาที่ไปจำนองจำนำ
ครับ
สุดท้ายคือถ้าเราหาเงินใช้หนี้ไม่หมดถูกยึดที่ยึดทางไปอีก
ครับ
จริงไหมลุงสุเทพ
จริงจริงครับจริงครับ
เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
คือทำยังไงก็ได้ฮะท่านผู้ชมครับคือลดต้นทุนให้ได้เถอะ
ใช่
วันนี้พัดร้อยมาช่วยใน1ขวด ใช้แค่ยาฆ่าแมลง1ขวด
ครับผม
บวกร่วมกัน จบแล้ว
ครับ
ง่ายด้วยซ้ำไป
แต่ก่อนใช้ครั้งเป็นพันนะเดี๋ยวนี้ก็
เป็นพันใช่ไหม
400-500ก็พอแล้ว
ใช่ไหมครับลุงสุเทพ
อ่า
โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่คือวิถีเกษตรจริงๆวันนี้ถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนได้ผมว่ากำไรฮะ
ครับ
กำไรมากเลยนะครับแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยแทบจะไม่ต้องแบกลงเยอะแยะมากมายเลย
แต่ก่อนทำข้าว เคยใช้10เดี๋ยวนี้ก็ลดมา5
นั่นไงลดไปครึ่งนึง
แต่ก่อนเคยได้70เดี๋ยวนี้ได้มา90ถึง 100 90ถึง100
นั่นไง <laughs> นี่ลุงสุเทพบอกผมเองนะครับว่าลักษณะว่าขนาดลดต้นทุนไปแล้ว แต่ผลผลิต
เพิ่มครับ
มันเพิ่มอ่ะลุงสุเทพ
ครับ เพิ่มครับ
ถั่วก็ลดข้าวก็ลด พอลดต้นทุนเสร็จปุ๊บอ้าวผลผลิตกลับเพิ่มมาอีก
เวลาฉีดบางทีก็ไม่ต้องระวังไม่ต้อง
ไม่ต้องระวัง
มันไม่อันตรายเออ
ไม่อันตราย นะครับไม่อันตรายพี่น้องเกษตรกรดูรายการของผมอยู่เนี่ยเยอะเลย
ข้าวโพดก็ทำข้าวโพดก็ฉีด
แล้ว ข้าวโพด เอาเหรอ
ครับ
นี่ว่าจะจบแล้วท่านผู้ชมว่าเจาะไปที่ข้าวโพดนิดนึงเป็นยังไงฮะข้าวโพด
ครับ ก็ดีครับมันฝักมันจะใหญ่ดี ฝักใหญ่
เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือข้าวโพ
ครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
ดเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมฮะทำของบริษัทหรือว่าของเราขาย
ของเราขาย
ของเราใช่ไหมทำแปลงเราแล้วส่งเท่าแก่ที่ร้านรับซื้อ
เท่าแก่ ครับ ครับผม
เป็นยังไงให้มันต่างกันไหมข้าวโพดนะลุงเทพ
ต่างครับต่างครับต่างมาก
หนึ่งก็คือฝักใหญ่
ครับสองต้นจะเขียว
นะครับ เขียวเลยใช่ไหมฮะใบนี่ใหญ่บานเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับได้ ดีดีครับดี ก็ประหยัดเยอะประหยัดมากครับคิดว่าประหยัดมากๆเลย
ครับ นี่นะครับพัดร้อย
จากหนึ่งก็มาใช้เนี่ย
ก็ทีนี้
จากห้ามาใช้หนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับคือยังไงก็ได้คุณผู้ชมที่ชมทางบ้านอยู่ตอนนี้นะฮะจากรายการเกษตรติดจอซึ่งวันนี้ผมลงแปลงพื้นที่ที่ผมเหยียบอยู่ตรงนี้คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยย้ำยักย้ำหนาว่าแปลงนี้เป็นแปลงพัดร้อยล้วนๆครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยวันนี้บอกได้เลยว่าใช้เถอะครับนะไม่ต้องลองเนาะ
ครับผมไม่ต้องลองไม่ต้องลองเลยครับลองใช้เลยไม่ต้องลองเลย
ลุงสุเทพ ตอนนี้ดูรายการของเราอยู่เยอะเลยครับลุงสุเทพอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการของเราอยู่บ้างครับ
ครับ ครับก็ลองดูแล้วกันนะครับนะใครก็มาลองดูแล้วกัน
คือยังไงก็แล้วแต่
ราคาก็ไม่แพง
เราใช้เนี่ยเราจะรู้
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะพูดอย่างไรก็ได้แต่พืชมันพูดโกหกเราไม่ได้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมมันมีปากกินแต่อาหารแต่ไม่มีปากพูดใช่ไหมครับน้องบี
<laughs> อ่า ครับผม
นะน้องบีนะฮะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆรายการลูกทุ่งพัดร้อยแล้วก็ พี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการเกษตรติดจอของเราอยู่บ้างครับ ในฐานะผู้ใช้เองเลย
ใช้แล้วมันต้นทุนการผลิตมันจะลดลงนะครับแต่ผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้น
ครับ อันนี้คือของจริงเลย
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเวลาที่เรานะฮะทำเกษตรเนี่ยส่วนมากแล้วคือลดต้นทุนไม่ได้แถมยังผลผลิตไม่ได้ด้วย
ครับผม
นะครับนี่แหละฮะของจริงครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพลัสร้อย1ขวดสามารถใช้ตั้งแต่การแช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยวได้พลัสร้อยขวดเดียวเลยเนาะนะครับง่ายต่อการใช้กับวงการการเกษตรครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งน้องบีแล้วก็คุณลุงสุเทพเรียกว่าเป็นคุณพ่อเลยก็ว่าได้นะฮะที่เข้าร่วมรายการกับเราในวันนี้แล้วก็พร้อมกับแชร์ประสบการณ์ทั้งข้าวโพดนาข้าวหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ถั่วเขียวให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบถึงข้อมูลในเรื่องของการใช้พลัสร้อยกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องเกษตรกรครับตัดสินใจได้แล้วนะฮะในการใช้พลัสร้อยขอหลังคาละ1ขวดซึ่งไม่แพงกว่าที่คิดแน่นอนบางคนเนี่ยซื้อปุ๋ยซื้อยาเนี่ยซื้อมามากกว่านี้อีก
เยอะแพงกว่าเยอะ
ใช่ไหมครับเป็นหนี้เป็นสินก็เยอะแยะมากมายแต่พลัสร้อยเพียงขวดเดียว900
ครับ
บาท
ครับ
คุ้มสุดคุ้ม
ครับผม
ใช่ไหมครับเอาละวันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากครับหรือว่าคุณลุงสุเทพมากครับขอบคุณน้องบีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเคสของคุณลุงสุเทพแล้วก็ลูกชายนะครับสำหรับในเคสนี้นะฮะก็คือถั่วพี่น้องเกษตรกรหลายท่านมีคำถามมาเหมือนกันว่าพลัสร้อยเนี่ยฉีดกับพืชได้ทุกชนิดจริงหรือไม่จริงครับท่านผู้ชมครับจริงนะฮะไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรอยู่เราก็แล้วแต่นะครับพริกนะครับมะเขือ นาข้าวนะครับคะน้านะครับมังคุดละมุดลำไยลางสาดลองกองทุเรียนนะครับหรือจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งหรือจะเป็นมะละกอหรือจะเป็นพุทรานะคือฉีดได้หมดเพราะว่าสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยเห็นไหมครับ ที่ลุงสุเทพบอกเมื่อสักครู่นี้เมื่อฉีดพลัสร้อยกับถั่วไปแล้วนะครับใบจะหนาใบจะแข็งดีนะครับการแผ่ของเนื้อใบเนี่ยจะกว้างมากขึ้นเอ็นเขาจะเพิ่มมากขึ้น สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยครับจริงๆแล้วผมต้องบอกเลยว่าภาษาบ้านๆไม่ใช่ยาเทวดาครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เทวดา อาจจะมีที่เหนือกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่านักวิชาการในสังคมไทยเราหรือท่านด็อกเตอร์ทั้งหลายนะครับก็มีวิวัฒนาการในการคิดค้นก็มากมายครับเราอาจจะอยู่อีกมุมมุมนึงนะฮะเราเป็นเกษตรกรนะฮะเราอาจจะทำแค่ไปไร่ไปนาเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับแต่ในอีกสังคมหนึ่งของนักวิชาการเขาก็จะไม่หยุดนิ่งครับเขาก็จะอยู่ในห้องแลบ ในการคิดค้นสูตรต่างๆวิวัฒนาการต่างๆเขาก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือมุมคนละมุมหน้าที่คนละหน้าที่ครับวันนี้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยทำไมผมถึงก็บอกว่าอาจจะมีดีกว่านี้แต่ว่าสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยณวันนี้นะท่านผู้ชมครับสูตรพิเศษซุปเปอร์โกด้วยสูตรคูณ2ฉีดเช้านะครับเขียวเย็น หรือฉีดเย็นเขียวเช้าอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นย้ำนะฮะท่านผู้ชมครับสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยณวันนี้5ปีแล้วยังไม่มีท่านไหนที่มาบอกว่าพลัสร้อยใช้ไม่ได้ดีนะครับแต่ว่ามีแต่บอกว่าใช้แล้วเนี่ยเกิดการที่ไม่ค่อยดีมากนักนั่นก็คือผมย้อนถามกลับไปคือใช้เกินส่วนมากจะเกินคือฉีดหนักมือนะเทเกินนะครับเรียกว่าใช้ขาดได้แต่อย่าเกินนะพลัสร้อยแต่ส่วนมากก็คือจะเกินมากกว่าขาดนะฮะเอาละนี่คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะของสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยแล้วก็จบไปแล้วสำหรับเคสนี้ของลุงสุเทพที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ผมภัสกรคงต้องล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ